กฎหมาย ไม่ว่าประเทศไหน มีไว้ เพื่อ รักษาสิทธิ รักษาความปลอดภัย รักษาความสงบ แต่กฎหมายนั้น ก็ลึกซึ้ง ใช้ให้ดีก็ดี แปลความให้ดีก็ดี ใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดี มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์ เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ย แต่ถ้าเกิดตระหนัก ถึง ความถูกต้อง หรือพูดง่ายๆความสุขของส่วนรวม ความสงบสุขและความ มั่นคงของประเทศชาติก็จะไปในทางที่ถูก ก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวย การยุติธรรม ได้ อย่างไม่ผิด ผู้พิพากษาก็เป็นมนุษย์เป็นคน มีอารมณ์ แต่ถ้าเผื่อ ทบทวน ศีลธรรม หรือจรรยาบรรณของผู้พิพากษาไว้ ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิด ท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามา และได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดี อะไรที่จะทำให้มันเดือดร้อน ต่อชาติบ้านเมือง ก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไปไปในทางที่ถูกไม่ถูก ก็ขอให้มีสติ มี ปัญญา มีทัศนคติที่ถูกต้อง และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน